เปิดตัวน้องใหม่ ATV 2025 คันนี้เครื่องยนต์พิเศษนะครับ 249 cc หรือชื่อเรียกว่าไททัน 265 วันนี้นะฮะจะ test ไปถึงหาดบางแสนเขาสามมุก โดยการขี่เจ้าคันนี้ทั้งไปและกลับนะครับ สดๆ เรียวๆเลย ไปคนเดียวด้วยนะครับ เครื่องยนต์ของเขาจะอึดทนแค่ไหนนะครับ ตัวนี้บอกเลยเป็นเครื่องยนต์4จังหวะสูบนอนที่แรงที่สุดในประเทศไทย ในขณะนี้ผมกล้าพูดเลยครับ ถ้าบล็อก 250 cc นะคันนี้ผมบอกว่าเลยว่าแรงสุดนะครับผมบอกเลยคันนี้ไม่ธรรมดานะครับ มี oil cooler ช่วยระบายความร้อนด้วยนะครับ นี่มาดูฮะ มี oil cooler ตรงนี้ด้วย ไม่ธรรมดานะครับ มีอีกนี่ครับ พัดลมนะครับ ระบายความร้อนของเครื่องยนต์เลยนะครับ พิเศษขนาดนี้นะครับ เราต้องทดสอบกันหน่อย ไปลุยกันเลยครับ ไม่เสียเวลา let's go อีก 5 นาที 11 โมงนะครับ ก็ช่วงที่แดดร้อนๆเลยนะครับ นี่มาดูไมล์ครับทุกคน นี่นะครับทริปแล้วก็เลขกิโลนะครับศูนย์เลยนะครับ นี่คือยังไม่ได้ถูกวิ่งแม้แต่กิโลเดียว แล้วเดี๋ยวมาชมกันครับทั้งไปและกลับเราจะใช้ ระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ไปลุยกันเลย ตอนนี้เราก็แวะเติมน้ำมันนะครับ เอา95เต็มถังพี่ นี่นะครับ น้ำมันไม่มีเลยนะครับ อันนี้เพิ่งเติมนะ เดี๋ยวดูครับเต็มถังเท่าไหร่ล้นเลยฮะ240 บาท แม่น้ำบางปะกงครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้อยู่เขาเรียกอะไรอ่ะสะพานปลานะครับ อากาศดีมากครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ สะพานปลานะครับ เดี๋ยวแวะกินน้ำอ้อยคลายความร้อนหน่อยครับ อากาศก็สุดยอดแล้วตอนนี้ร้อนมากนะมาดูเลขไมล์ครับ เราวิ่งไปกี่โลแล้ว นี่ครับ41กิโลโหสบายสบายครับน้ำมันยังไม่ยุบเลยครับ ถือว่าประหยัดมากๆนะครับทำความเร็วแล้วก็ขี่มาเรื่อยๆนี่ประหยัดจริงครับเท่าไหร่ครับ20นะครับสักครู่ครับ ครับ ครับก็นะพักจิบ ครับอ้อยเย็นๆครับ บอกเลยตอนนี้แดดแรงมากครับ ออกมาสตาร์ทประมาณ 11 โมงนะฮะตอนนี้ก็ เที่ยงครึ่งครับโหเร็วมากแป๊บเดียวนะครับเราดูไฟหน้าครับนี่คือไฟ daylight ครับ ผมยังไม่เปิดนะครับเปิดแค่ก๊อกเดียวเรามี oil cooler ตรงนี้ครับเราไม่ต้องกลัวเลย ขี่แบบไม่พักรถไม่ดับเครื่องนะครับชิวๆแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับข้างขาเราไม่ร้อนเลยนะครับเนี่ยปิดสนิทหมดเลยฝั่งขวานะครับ ปิดเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับหลังจากพักรถพักคนประมาณ5 นาทีครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อไปโก้ ว้าว ขายยังไงจ๊ะ
เส้นละ10 บาท6เส้น50จ้าอย่างนี้อาหารรวม
6 เส้น 50มาทุกคนเดี๋ยวเราจะเอา
จ้า
อะไรเนี่ยอาหารลิงสารพัดเลยนะมีข้าวโพดมีโหกล้วยครบเลยปะ
แล้วก็อีกเยอะเดี๋ยวมันเหี่ยว
โอเคไป อันนี้ขึ้นเขานะทุกคนสบายสบายเลยนะ ไม่มีเกียร์ slow แต่ผมเกียร์ช้าเลย พวก เอาพวกมา เร็ว เอาเปล่า ไม่สน กล้วยก็มีนะข้าวโพดก็มี ไม่สน ลิงเมินทุกคนลิงเมิน เอาเปล่า อันนี้เอาเปล่า เอาไปนี้เอาเปล่าอ่ะ โอเคน่ารักมากครับ ชื่ออะไรสุดหล่อ เอากล้วยเปล่ากล้วยก็มีนะไม่เอาใช่ไหมโอเคโอเค อ๋อชอบแตงกวา อ๋อข้าวโพดก็กินโอเค คิดว่าจะไม่มาเอาแล้วโต แหมทำท่าทางหญิงนะคิดว่าจะไม่เอาซะแล้ว เอาไหน เอานี้เปล่า เอานี้เปล่า งั้นเอากล้วยเปล่า กล้วยเอาเปล่า ไม่เอาเหรอไม่ชอบเหมือนกันเหรอเบื่อโชว์มาโชว์มะเขือเทศเอาเปล่า ไม่เอาเมิน ข้าวโพดเปล่า เอาเปล่าข้าวโพดอ่ะเร็ว ไม่เอาอ่ะ ลิงเมิน เออไม่เอาเว้ยเอาไม่เอาก็ไม่ต้องเอา พี่ลิงก็คงเบื่ออะไรนะ เอาปะเนี่ย เอาปะเนี่ย ไม่เอาอีกโอเคเรื่อง โอเคครับตอนนี้ทุกคน เราอยู่บนยอดเขาสามมุกแล้ว เนี่ย โอเคพี่เอาเลือกกันเลยเอาอะไร อันไหนเลือกกันเลยเอาพี่อะ โอเคเอาหมดเลยเอาหมดเลยเหรอจริงเหรอโอเคโอเค ไม่ต้องมาขู่หรอก โอ้ยเอาหมดเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราขับขึ้นมาอยู่บนยอดเขายอดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอยู่บนเขาสามมุกครับก็นำเจ้าไททันนะครับขี่ขึ้นมาบนเขาบอกเลยว่าผมไม่ได้ใช้คันเร่งเยอะนะครับเลียขี่ช้าๆสบายๆคือเครื่องเขาใหญ่นะครับก็เลยไม่ต้องไปเค้นคันเร่งเยอะนะฮะถือว่าสมรรถนะเครื่องยนต์ของเขาก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับเอาไปใช้งานลากหรือว่าขับ ปล่อยเช่าอะไรเงี้ยผมว่าตอบโจทย์มากๆเพราะว่าเครื่องยนต์เขาพลังเยอะนะครับ249 ซีซีนะครับหรือรหัสตัวไททันเนี่ย265นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ ยาวๆเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ขับมาถึงบางแสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้เวลาแค่ ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ขี่มาเรื่อยๆเลยนะครับดันมาเรื่อยๆถือว่า ขี่ง่ายครับเรือทางไกลนี้บอกว่าขี่ง่ายเพราะว่าพลังเครื่องกำลังเหลือๆนะฮะวิ่งไปเท่าไหร่มาดูไมล์กันครับ วิ่งไปเท่าไหร่56 กิโลนะครับจากบางบ่อสมุทรปราการนะครับ56 กิโล แล้วกลับก็อีกประมาณนี้แหละครับ ไปกลับก็ประมาณรวมๆมัน100 กว่าโลนะฮะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับทั้งคันเลย ด้านหน้านะครับ โดดเด่นด้วยไฟครับนี่ครับ เป็นไฟเส้นนะครับทันสมัย มีการชนหน้านะครับมีช่องสำหรับใส่วินติดตั้ง ปีกนกเป็น double A-arm นะครับโช้คน้ำมัน สายก็มีตัวสปริงกัน กระแทกอย่างดีนะฮะระบบเบรกดิสทั้งหมดนะครับด้านหน้าเป็นซ้ายขวาด้านหลังเป็น1นะครับ ท่อ snorkel นะครับ สามารถ ลงน้ำได้มิดล้อนะฮะ oil cooler ช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆครับ ขี่ไกลๆยาวๆนะครับดันขึ้นเขานี่ตอบโจทย์มากครับ พักเท้านะครับก็จะมีเป็น ฟันปลา สำหรับกันลื่นนะครับคนซ้อนก็จะมีที่พักเหยียบด้วยนะฮะแต่เป็นพลาสติก ปิดมิดชิดนะครับ เมื่อกี้ผมมานะครับ ก็เนี่ยชาร์จแบตชาร์จอะไรตลอดเวลานะนี่ครับ สะดวกสบายครับ ฉุกเฉินมีนะครับแจกอยู่ตรงนี้ไฟฉุกเฉินนี่ ครับไฟฉุกเฉินมีนะครับ ก็สวิตช์ไฟต่างๆก็มีไฟเลี้ยวมี off run ปิดเปิดไฟสตาร์ทนะครับเบรก สามารถล็อกจอดทางชันได้นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ตัวเบรกหน้าเนี่ยให้ก้านเบรกมาค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้มีกุญแจรีโมทนะครับ แต่ผมถอดออกนะครับ มี2ระบบสตาร์ทรีโมทก็ได้สตาร์ทที่กุญแจก็ได้นะฮะ ถังน้ำมันนะครับ เป็นถังเหล็กถังใหญ่ ด้านหลังก็จะเป็นไฟเส้นตรงนะครับ ผมเปิดไฟให้ดูฮะ กลางวันก็อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ นะครับ เป็นไฟ ไลท์เส้นตรงนะฮะ ชุดล่างนะครับก็ เป็น swing arm ใหญ่ มีชุดหัวบอล2นิ้วมาตรฐาน แกนเพลาดำใหญ่มาตรฐานนะครับ ตัวนี้แข็งแรงกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ ระบบเบรกดิส1 pot ใหญ่ โช้คใหญ่นะฮะ ตัว snorkel ก็มีด้านหลังก็มีนะครับ แอบมาตรงนี้ มีแผ่นกันกระแทก โซ่นะครับ เบอร์530ข้อหนาใหญ่ๆนะครับ เท่าบิ๊กไบค์เลยนะครับ ตัวนี้ ท่อไอเสียนะครับ งุ้มลงพื้นมาตรฐานฮะ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มีก้ามปู ครับ ก้ามปูกัน เขาเรียกอะไรกันกระเทือนแล้วก็กันแตกนะครับ ตัวนี้ ก้ามปูจะล็อกตัวสเตอร์ด้านหน้านะครับ ยึด นะครับพัดลมระบายความร้อน ตัวนี้เครื่องยนต์ 249 นะครับ ซีซี ถือว่าให้ซีซีมาเต็มนะครับ สูบนอนรอบจะจัดกว่าสูบตั้งนะครับ ผมขับขี่มาทุกค่ายแล้วนะครับ บอกเลยตัวนี้ ขับขี่สนุกครับ ขับง่ายด้วยเกียร์อยู่ด้านบนนะฮะ เดินหน้าเกียร์ว่างและเกียร์ถอยหลัง ราคาเปิดตัวครับอยู่ที่ 84,900 บาทนะครับ จากปกติ 93,000 บาท ล้อก็เป็นล้อแม็กขอบ 10 นิ้ว ดีไซน์ใหม่นะครับ ชื่อรุ่นไททัน265 นะครับ จากค่าย LNP Fun Bike โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไปหาที่พักสักครู่แล้วก็เดี๋ยวขี่กลับยาวๆสมุทรปราการเลยครับ บางแสนแล้วครับ เอาทุเรียนนะครับ ไม้หนึ่ง เท่าไหร่ครับ เต็มถังครับ295ครับ โอเคตอนนี้ครับ เราวิ่งไปกี่กิโลด่วน ตกเกนะครับแต่น้ำมันในถังก้นถังเยอะนะฮะ วิ่งไป80กิโลครับ ถือว่าประหยัดอยู่นะ เอาเต็มแล้วเหรอ โอ้เหลือโคตรเยอะเลย ขามาเราเติม6 ลิตรครึ่งนะครับขากลับ เติม3 ลิตร ขามาเราเติมมา200กว่าบาทนะขากลับเราเติมแค่100กว่าบาทเอง โคตรประหยัดเลย ประหยัดป่ะ <laughs> น้อยก็บอกประหยัดเลย ต้องถามประหยัดอะไรวะพี่ <laughs> นี่ครับน้ำมันเต็มถังเลย ตอนนี้เราผ่านมหาลัยศรีปทุมครับทุกคน ครับ
เที่ยวไหนมา
บางแสนอ่ะ
โอ้เพิ่งกลับเนี่ย
ทดสอบรถเพิ่งกลับเนี่ย
ว้าว ไปกลับอย่างสวัสดิภาพครับปลอดภัยดี บอกเลยว่าคันนี้ขี่สนุกมากครับ เดี๋ยวพามาชม ตอนนี้นะครับผมวิ่งไป123 กิโลนะครับทั้งไปและกลับ น้ำมันนะครับ นี่ครับประมาณครึ่งถังนะครับเหลือประมาณครึ่งถังไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะฮะ ปกติสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับนี่ครับดูเลยครับยางหน้านะครับยางหน้า ก็มีสึกๆไปนะครับเพราะว่าผมตะแคงล้อเล่น เนี่ย โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับเจ้าไททัน265นะครับคันนี้บอกเลยว่า ราคานะครับเกินคุ้มประหยัดจริงๆครับ 84,900 บาทปกติจะขายอยู่ 90,000 กว่าอันนี้เป็นราคาเปิดตัวนะครับถ้าท่านใดสนใจรถมีพร้อมจัดส่งพร้อมให้บริการนะครับโทรมาเลยครับลืมบอกเวลาฮะ เกือบ5โมงครับ4:35ครับก็ใช้ระยะเวลาตั้งแต่ 11 โมงนะครับลองไล่ดูครับผมสวัสดีครับ